สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ใน ออฟฟุตเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาแจกรหัส6หมัดผลเสียงนะครับผมก็ใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับผมเป็น คลิปที่มีรหัสอยู่ในคลิปเหมือนเดิมนะครับผม ใครอยากได้ก็ดูคลิปให้จบคุณก็มีโอกาสได้เลยนะครับผมใครอยากได้รหัสเยอะกว่านี้ก็ฝากกดไลค์ให้ถึง100ไลค์หรือว่า50ไลค์หรือว่า1ยอดวิว 5,000 10,000 วิวแบบนี้ก็จะเอารหัสมาแจกเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็แจกรหัสเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม ก็ก่อนอื่นก็ไปตีบอสสุ่มผลแล้วก็ อันนั้นกันหน่อยเลยยังไม่ได้เก็บเวลผลเสียงเลยนะครับผม ก็เป็น ผลเสียงที่เพิ่งกินนะยังไม่ได้เก็บเวลเลยนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับมีเงินอยู่11ล้านนะ แล้วก็มี เฟกเมนต์อยู่ 2,261 นะครับผมใครอยากได้รหัสนี้ก็ดูคลิปให้จบนะครับเดี๋ยวก็จะได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะ ได้สร้างไอ้คลิปมาลงเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงวันละคลิปนะครับผมแต่ถ้ายอดวิวสูงๆเหมือน 1,000 2,000 ก็ผมจะลงวันนั้น2คลิปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ใครอยากได้รหัสนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวตีบอสก่อนเลย บอส กิกกี้ บอสนี้ไม่แรงเท่าไหร่กากสุดแล้วมั้ง ก็เวลตันนะครับเวล max นะรหัสนี้นะครับ ถือว่าใครอยากได้รหัส tier 10ก็ขอให้คลิปไหนจะคลิปถึง10,000วิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารหัส tier 10มาแจกนะถ้าถึงนะถ้าไม่ถึงก็ นะครับไม่ได้นะไม่แจกนะครับ ได้เป็นฟอลคอนนะเป็น นก โง่ๆหนึ่งอัน <coughs> เดี๋ยวเราเดินทางไปเกาะน้ำแข็งไปตีบอสที่เกาะน้ำแข็งกันดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยในการทำคลิปนะครับใครอยากได้รหัสก็ ฝากไว้นะครับ ฝากคนละไลค์กดกระดิ่งไว้อะเดี๋ยวจะได้รหัสนะครับผมแล้วคนที่ทักมาขอรหัสนะครับผม รอดูคลิปในช่องพี่ได้เลยนะครับช่องพี่แจกบ่อยๆนะครับเข้ามาดูหน้าช่องได้เลยนะครับเผื่อพี่ลงคลิปแรกก็ได้ไปนะอย่างคลิปที่แล้วที่แจกผลช้างไปนะครับผลช้าง นะครับคลิปนี้ก็จะมาแจกผลเสียงนะครับ6หมัดด้วยนะคลิปที่แล้ว6หมัดด้วยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ6หมัดด้วยแหละ เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะ น้ำแข็งกันเลยดีกว่านะแล้วก็ จะไปตีบอส ปิดคลิปกันเลยนะ ก็คลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจในการทำคลิปเลยพวก เบื่อ <laughs> ไม่ใช่หรอก ก็คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตัดไปถึงตอนที่เราไปถึงเกาะน้ำแข็งเลยดีกว่านะครับผม แล้วเราก็มาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ใครอยากได้รหัสก็ดูคลิปให้จบนะครับผมคลิปไอ้รหัสมันอยู่ส่วนไหนของคลิปก็ได้นะครับอาจจะอยู่แถวเกาะต่างๆก็ได้นะครับผมใครอุ้ยมันชิงได้ด้วยแฮะเพิ่งรู้อีกนะเนี่ย ก็ใครอยากได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับช่องผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ใครอยากได้คอมเมนต์มานะครับว่า อยากได้รหัสเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม ก็คลิปนี้ครับผมก็ตีบอสก่อนเลย โอ้ยทำไมบอส นี้ไม่ตายด้วยทีเดียวไม่ตายนะครับ ทีเดียวมันไม่ตายนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลากมอนมารวมๆกันก่อนเดี๋ยวตีทีเดียว โอเคแล้วไม่มาปะ โอเครวมมาแล้วตีเลย ครับเรียบร้อยชิงโดนสับตัวเลย คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ bye bye นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ bye bye ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ